เรามาน้ำตก
สวัสดีค่ะ
กัน
วันนี้เรามาน้ำตกตากับยายที่นครนายกนะคะ พาน้องเมษามาเล่นน้ำ
เล่นน้
ตก
ำดีใจมากเลยอ่ะไม่เคยเล่น
บรรยากาศดีมากค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะเราเล่นกันอยู่ครอบครัวเดียวเลยค่ะ
ไม่เคยเล่นน้ำตกเลยอ่ะ
เหรอคะ
ดีใจมาก
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
อ๋อ พ่อแม่ลูกมานะคะวันนี้ <laughs> ครั้งแรกที่เล่นน้ำตกของจริงค่ะ ส่วนมากจะเล่นน้ำตกสวนน้ำนะคะ ฟังเสียงสิคะฟังเสียงน้ำตกนะคะ
ฮะ
โอ้โห ได้ยินแล้วสดชื่น มีเสียงนกเสียงกา
โอ้โหเฮ้ยแม่
เสียงน้ำตก
มีชิงช้าตรงนั้นด้วยอ่ะ
จ้าลูก เออ ใช่ เดี๋ยวแม่จะไปนั่งให้ดูนะคะ แต่ว่าแม่เจ็บแขนอยู่ให้พ่อนั่งดีกว่านะคะ เดี๋ยวกลัวตก
เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะหักไหมล่ะ
<laughs> ไม่หักหรอก มันรับน้ำหนักได้เยอะอยู่ ใช่ไหมคะคุณพ่อ นมตุ๋ยเลย โอ้โห
พ่อตู่นมตุ๋ยเลย
คุณพ่อสาย คุณพ่อ
คุณพ่อสายโหด
คุณพ่อสายโหด <laughs> แต่ แต่จริงๆแล้วไม่โหดนะคะ
โอ้ย
โอ๊ย อะไรคะ
ไม่โหดได้ไงคะบนบนบน
มีแต่บ่นค่ะ
บนอยู่นั่นแหละ
โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย